ทหารประกาศสิทธิ์บุญทรง มาจากจังหวัดอุบลอำเภอเมืองอุบลชื่อเล่นชื่อเจมส์บอนด์ครับ
เออ เจมส์บอนด์เหรอ เฮ้ย ลองปีนต้นไม้กูดูดิเจมส์บอล
ชื่ออะไร
เจมส์บอลต้องมี
ต้นเหรอ
อะไร
ม.6 ม.3
มาสาม ที่บ้านทำอะไร
อยู่บ้านเฮ็ดหยังก่อน
ที่บ้านทำอะไร
ชิ้นส่วนรถยนต์
โอ้
เช่น
ซาเล้ง
รถยนต์
โอ้ พวกไฟเบอร์เป็นแบบพวกรอส่วนมาก ไม่ครับเป็นค่าที่ประกอบรถยนต์ เปิดเองบ่ ไม่ครับ อยู่อะไร
กูนี่รู้จริง กูนี่รู้จริง กูนี่รู้อย่างเดียว
เอาต่อไป
ที่วัดพุทธโซนตั้งอยู่นะ
ช่วงเขียนก็ลอก
ต้นร่มไม่ของเดิม มันเดิม
ผมพลทหารอมรเจกเขมรชื่อเล่นชื่ออมร
เฮ้ย
จังหวัดอุบลครับ
อะไรนะไม่รู้เรื่องเลย บอกช้า
พลทหารอมรเจกเขมร ชื่อเล่นชื่ออมรอยู่จังหวัดอุบลอำเภอมันตริกครับ
ริก
ที่บ้านทำอะไร
ทำนายครับ ทำแบบมปชครับ
ปปย
โอ้ช่วยหยัง
ยานยนต์ครับ
ทำอะไรที่ตอน น้องทำงานอะไรอยู่
ทำงานก่อสร้างครับ
สร้างอะไรได้บ้าง
จบยานยนต์และเฮ็ดก่อสร้าง
เฮ็ดฝาครับเฮ็ดฝาเฮ็ด ฝา
เก็บผ้า
เฮ็ดฝาครับ
ว่า
ฝายิบซ้ำที่บา บาอากาศ
ว่าตัวนี้แผ่นละจักบาท มีจักเกรด
ผมหูครับผมเฮ็ดอย่างเดียวเลยซ้ำ
เอา ช่างปลอมหรือเปล่า
เดี๋ยวเขียนให้ส่งคนแรกเลย
ครับ ต่อไป
เขียนชื่อนะแล้วก็ส่งไปข้างหน้าเดี๋ยว มายืนเขียน
ก็พรุ่งนี้ก็หา
ดีครับกันนะครับ
มีเอฟด้วยนะ
ครับผม พลทหารสานสุวรรณลุง ชื่อเล่นชื่อโจ้ครับ จังหวัดอุบลตำบลนาตาลครับ
อะไรนะ